ครับผมสวัสดีนะครับผมมาดูชมกันเลยนะครับผมเพื่อไม่เสียเวลา อันนี้ไม้ก็จะเป็นลักษณะดอกธรรมชาตินะ อันนี้เป็นชั้นเดียวดอกธรรมชาติ จะมีความ โดดเด่นในตัวเองของเขานะครับผมจะไม่ใช่ว่าที่หวือหวาอะไรนะ ที่สวยมากมาย แต่ก็มีเอกลักษณ์ในตัวของเขาเอง ไม้แบบนี้เราเอาไปทำอะไรได้บ้าง เราเลี้ยงให้โตแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะ ปล่อยให้เป็นไม้โตเลยเราก็จะได้ไม้ที่สวยมีดอกยืดๆเต็มต้นนะ เวลาโตใหญ่ๆอ่ะจะสวยมากไม้ในลักษณะแบบนี้ อันนี้อีกข้อดีข้อหนึ่งคือเราเอาไว้เขี่ยเกสร อันนี้ผมก็เก็บไว้เขี่ยเกสรเพื่อจะทำไม้ ปลูกต้นกล้าเลยนะ ไม่ทำไม้เสียบนะ อันนี้ก็จะเอาไว้เป็นไม้อีกแบบดอกหนึ่งนะ เราเขี่ยเกสรได้หมดนะ อันนี้คืออังกอร์ อันนี้ผมเขี่ยเกสรผสมตัวหนึ่งเข้าไป ติดฝักมา ก็เหมือนเดิมก็มีคู่นี้นะ มานำเสนอก็อังกอร์กับแดงมุมซับตัวนี้เป็นแดงมุมซับครับผม ตัวนี้อังกอร์ คู่นี้600รวมส่งนะ อันนี้อังกอร์ต้นเดียวต้นนี้400รวมส่งครับผม ก็แวะเวียนมาพูดคุยประมาณนี้นะ ผมต้องออกไปทุ่งนาพอดีมีฝนจะตกลงมาต้องไปดูคันนาก่อน ก็ขอบคุณท่านด้วยนะครับผมที่มาเยี่ยมชมขอบคุณท่านมากๆขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ